เราเป็นเพียงสื่อกลางเท่านั้นติดต่อซื้อขายกับเจ้าของโดยตรงตามเบอร์โทรใต้คลิปได้เลยครับสำหรับคลิปไหนที่ขายแล้วแจ้งไว้ในช่องแสดงความคิดเห็นได้เลยเราจะลบคลิปออกให้ครับ
ช่อง YP สวัสดีครับทีนี้ผมมาชี้เป้ารถสวยๆมาชมเลือกซื้อเลือกใช้นะครับวันนี้โตโยต้าสามห่วงครับ สามห่วงทนหายห่วง เครื่องเกียร์ดี สีสันเดิมๆบางๆครับยังเงางามอาจจะมีริ้วรอยบ้างเล็กๆน้อยๆเท่านั้นเอง ห้องเครื่องสวยสะอาดคานหน้าเดิมบาง เครื่อง 4A 1600 cc เกียร์กระปุกครับ ขับดีครับขับง่าย ช่วงล่างได้ครับไม่มีปัญหาใช้ 2 ระบบน้ำมันและแก๊สประหยัดไม่ต้องกลัวเปลืองครับ น้ำไม่ดันควันไม่ไหลเดินทางไกลกันได้สบายๆ กับราคาเพียง 25,900 บาทเท่านั้นครับ ราคาสุดคุ้มครับดีกว่าขี่มอเตอร์ไซค์แน่นอนราคานี้ ถ้าชอบก็ฝากกดติดตามกดถูกใจให้ด้วยครับ มาชี้เป้าเลือกซื้อมาจำได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆ ฝากกดถูกใจไว้ให้ด้วยนะครับ สนใจก็ไปดูทดลองขับประกอบการตัดสินใจก่อนเพื่อประโยชน์ของตัวท่านเอง พิกัดดูรถอยู่บางแค เล่มเอกสารครบ ภาษีขาดนะครับ ภาษีขาดปีกว่าก็ไปต่อตอนโอนได้ครับ เล่มเอกสารครบ ภายในยังสวยเบาะหนังฟูๆ กระจกไฟฟ้าสี่บานห้องโดยสารสะอาดทั้งข้างหน้าข้างหลังครับ ไปขับใช้งานจ่ายตลาดซื้อกับข้าวเดินทางไกลกลางค่ำกลางคืนปลอดภัยหายห่วงครับ ในราคา 25,900 บาทเนี่ยครับคุ้มๆสำหรับคลิปนี้ต้องขอลาไปก่อนครับ ยังไงก็ฝากกดถูกใจให้ด้วยนะครับ สวัสดีครับ